เยอะนะคะหลายแบบ ต้นนี้ สี่พันมีหนึ่งสองสามสี่มีห้าใบแล้วนะคะ ดูใบใหญ่มากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเจเล็กวัดพระเงินนะคะ มาดูไม้ด่างกันค่ะว่ามีอะไรแบบไหนบ้าง
ดูนะคะสวยมากเลย ต้นละสี่พันนะคะ สวยมาก สวยๆด่างชัดมากเลยนะคะ ดูต้นนี้นะ ใหญ่มากเลย สี่พัน สี่ใบนะคะ ใบ ค่ะสวยมากเลย เรามาดูกันค่ะ อันนี้ กัดสีกัดด่างหมดแล้วนะคะ มีเยอะนะคะหลายแบบเลยค่ะ ดูต้นนี้นะคะออกมาใบแรกก็ด่าง ยังนี่ค่ะสวยมากเลย มาตรงนี้เป็นประมาณนี้ ต้นใหญ่นะคะใบใหญ่มากเลยใหญ่พอฝ่ามือเลยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนี้มีห้าใบแล้วนะคะ ดูต้นนี้ดู ยิ่งออกใบมายิ่งสวย เริ่มจากใบแรกด้านล่างจะประมาณนี้ เล็กนะคะสามนิ้ว ดูขึ้นมาใบที่ ใบที่สาม ใบที่สามใหญ่มากเลย ฟอร์มใหญ่สวยมากๆเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ด่างนะคะ สวยมากเลยสำหรับใครที่กำลังมองหา ดูนะ ต้นละสี่พันไม่แพงเลยอะ ใหญ่มากต้นนี้สวยมากเลย มีสี่ใบนะคะสี่พันนี่คือใบละพันอะ คือใหญ่มาก สวยๆนะคะ สวยทุกใบเลยดูใบนี้ นี่ไม่ใช่สามสีนะคะแดดส่อง ต้นละสี่พันคือแบบ แต่ละต้นมีอยู่สี่ใบห้าใบนะคะถ้าสี่ใบคือใหญ่ใบใหญ่มากเลย สี่ใบห้าใบทุกต้นเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะเริ่มมาประมาณนี้ใบเล็กเลยมาดูกันค่ะ นี่นะคะใบเล็กจะประมาณนี้ด้านล่าง นี่ใบแรก นี่ใบสองค่ะ ใบสองจะประมาณนี้ นี่ใบสามนะคะ นี่สามค่ะ พอสี่มาจะเป็นแบบนี้ กลายไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆสี่นะคะ พอห้านี่ค่ะ สวยมากเลย นี่คือใบที่ห้า ต้นนี้มีห้าใบ หลอดกำลัง หลอดกำลังมานะคะ ดูนะคะ หลอดยังสวยมีหลอดแล้วค่ะ ใบที่หกมาแล้ว อย่างต้นนี้หนึ่งสองสามสี่สี่หลอดกำลังจะออกค่ะ กำลังจะมา ห้าใบ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูค่ะ เจ้านี้มี นี่ก็สี่ใบนะคะ ดูใบแรก ดูใบแรกนะคะ ใหญ่มากนี่คือใบที่สองนะคะ ดูมือค่ะ นี่คือใบที่สองนะคะใหญ่มากเลย ใบนี้ใบที่สามค่ะ ด่างสวยมาก ใบที่สี่ ดูมือนะคะ ดูมือกับใบจ้ะใหญ่มากเลย สี่พันบาท ยาวไปนู่นเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูด้าน ด้านในอีกรอบหนึ่ง มีหนึ่งสองสามสี่มีห้าใบแล้วนะคะ ดูใบใหญ่มากเลยนะคะ